สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการ <coughs> หลอกแดกกับดำอยู่นะครับ เป็นภาพที่ค่อนข้างจะสุภาพมากนะครับ วันนี้ผมอยากจะขอบคุณ สำหรับอาหารมื้อนี้เป็นพิเศษนะครับ เป็นอาหารที่ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วฝึกทำแล้วผมก็ได้ มีโอกาสได้ชิมอาหารตัวนี้นะครับ เป็นนี่ครับ เป็นสังขยาใบเตยนะครับ สดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้ครับ วันนี้เราจะลองทำการชิมกับ ขนมปังเราไม่มีนะครับคุณแม่ครับ เราจะขอใช้ตัวนี้นะครับ เป็นแครกเกอร์ของฝรั่งเศสนะฮะ เป็นแครกเกอร์ที่รสชาติจะออกจืดๆนะครับ น่าจะเข้ากับรสชาติของแม่ได้ดีนะครับ ตัวสังขยาค่อนข้างจะข้นดีนะครับ เหนียวเหนียวดีครับ หอมหอมใบเตยมากแม่ ขออนุญาตชิมนะ ไม่อร่อยอย่าว่ากันนะ อร่อยครับ หวานไม่มากครับ แต่หอมใบเตยมาก อร่อยจริงๆ อร่อยครับ พอเข้ากับ มันเข้ากับ แครกเกอร์มากเลยอ่ะ อร่อย หอมอ่ะ ไม่เลี่ยนด้วยครับ หวานไม่มาก อร่อยมาก ขอบคุณแม่อีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่รู้ไม่มีอะไรจะให้อ่ะ ขอบคุณในหัวใจ ขอบคุณในความหวังดี ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณในความรักที่มี ฉันไม่ได้พบเธอ และฉันจะกินอะไร ถ้าเราไม่ได้พบกัน แล้วฉันจะกินอะไร อ้าวอ้าว ถ้ามาคราวหน้า ขอเป็นพิซซ่าได้ไหม อ้าวอ้าว คุณแม่ตัวขาว แล้วลูกสาวตัวดำได้ไง อ้าวอ้าวอ้าว ขอบคุณแม่อีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ